Goal ในชีวิตของเด็กไทยสอบติดเรียนมหาลัย เสร็จแล้วไปไหนต่อ บูมชื่อบูมเป็นเด็กนิเทศจุฬาตอนนี้เรียนอยู่ปี 4กำลังจะจบในอีก 2 เดือน Gen Z คนนี้จะเอายังไงต่อคะ Welcome back to chigaboom Yay! Oh my god คิดถึงทุกคนมากคือไม่ได้เจอกันนาน ตั้งแต่คลิปแรกที่บูมทำก็คือเข้ามหาลัย เย้สอบติดนิเทศจุฬาแล้ว อันนี้มาผ่านมาอีก 2 เดือน จะจบแล้วทุกคน Oh my god ไม่น่าคิดเลยว่าแบบเวลามันผ่านไปเร็วมากอะทุกคนแบบ 3 ปีแล้วอะ เฮ้ย ซึ่งวันนี้บูมจะมาตอบคำถามทุกคนก็คือ เรียนจบแล้วไปไหนต่อมีแผนอนาคตยังไง จะไปเรียนต่อหรือว่าจะทำงานก่อน และบูมก็จะแชร์ในมุมมองของบูมว่าทัศนคติของบูมต่อการทำงานในประเทศไทยอ่ะมันเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าแบบเออมันจะรอดป่ะหรือจะไม่รอดอะไรเงี้ย as a Gen Z ที่อยู่ในเมืองมาตลอดอะไรเงี้ยเออก็จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่า คิดยังไง หลาย ๆ คนที่กำลังจะเรียนจบน่าจะรู้สึกแบบเดียวกันว่าแบบเฮ้ยมันแอบ lost เวลาเราเรียนอะไรเงี้ย เพราะว่าเป้าหมายในชีวิตของเราทั้งหมดอะก็คือโอเค เรียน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 สุดท้ายแล้วคุณต้องสอบเข้ามหาลัยให้ได้ แล้วพอสอบเข้าเสร็จแล้วเรียนจบแล้วทำอะไรต่ออะทุกคนมันก็จะต้องมาคุยกันนั่นแหละว่าแบบเออยังไงดีคิดยังไง โอเค ทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่า คือบูมอายุ 22 ใช่ไหมซึ่งบูมเรียนมาทั้งหมด 19 ปี เพราะว่าเราอะเข้าอนุบาลตั้งแต่ตอนอายุ 3 ขวบ เดี๋ยวบูมจะมานั่งไล่ไทม์ไลน์ว่าแบบบูมเรียนอะไรมาบ้าง จนถึงตอนนี้นะบูมรู้สึกว่าบูมเรียนเยอะมาก ตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงประถม 6อะบูมเรียนที่สายอักษร ใช่ไปโรงเรียนเอกชนแถวบ้าน แล้วก็มต้นเนี่ยไปเรียนที่นวมินทร์กรุงเทพก็คือโรงเรียนแถวบ้านเหมือนกัน แต่ว่าตอนที่เรียนมต้นเสร็จปุ๊บอะเรารู้สึกว่าโรงเรียนมันไม่ค่อยเหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเราเลยย้ายมาเรียนในเมืองก็คือสาธิตประสานมิตรอันนี้ก็คือเอกภาษาอังกฤษ พอจบที่สาธิตประสานมิตรอะเราก็มาต่อมหาลัยก็คือนิเทศศาสตร์จุฬาเป็นสาขาวิชาสื่อสารการแสดง การเล่นละครเวทีการแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็คือไทม์ไลน์การศึกษา 19 ปี ใหญ่ๆอะ get ปะแต่ทุกคนบูมอะเรียนพิเศษเยอะมากนี่บูมจดไว้ว่า ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาจีน ภาษาเยอรมัน แต่บูมพูดไม่ได้ <laughs> แบบจีนฝรั่งเศสเยอรมันอะไรเงี้ยพูดไม่ได้ขนาดนั้นคือแบบลองเรียนเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันต้องสอบไงตอนมปลายที่เข้ามหาลัยมันต้องสอบ PAT ก็ยังเรียนพิเศษอื่นๆอีกอย่างเช่นว่ายน้ำศิลปะ การแสดงเทควันโด ตลอดการเรียนใช่ปะก็จะมีเข้าค่ายเรื่อยๆ อย่างเช่น เข้าค่ายเอกภาษาอังกฤษทำหนังไปเข้าค่าย content creator เขียนบทอะไรเงี้ยคือมันก็จะมีหลายอย่างที่บูมรู้สึกว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา 19 ปีอะบูมอยู่ในวงการการศึกษามาเยอะมาก แล้วบูมจะเรียนจบแล้วบูมจะทำอะไรต่อจะเรียนต่ออีกไหมคำตอบก็คือเรียน เพราะว่าบูมรู้สึกว่าแบบบูมชอบเรียนมากเว้ยจริงๆแล้วบูมเป็นเด็กค่อนข้างที่จะแบบตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนเก่งในระดับหนึ่งถ้าทุกคนแบบพอจะมองได้จากหน้าตาและอะไรต่างๆ อุ๊ย หนังสือก็มีนะคะ นี่เขาอ่านหนังสือนะคะ ชอบที่จะเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากเรียนต่อจริง ๆ แล้วนะ แต่คำถามก็คือจะเรียนต่อตอนไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะคุยกัน part ต่อไป จะกลับมาที่อีก 19 ปีนี้ก่อน คือทั้งหมดอะบูมรู้สึกว่าทั้งหมดที่บูมทำมาทุกอย่างอะคือเพื่อการเรียนต่อมหาลัยเว้ย คือแบบหมายถึงว่า goal ในชีวิตของเราจริงๆแล้วว่าแบบอ่ะเราต้องเรียนอันนี้ให้เก่งนะเราเรียนอันนู้นให้เก่งนะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย เพื่อเราจะมาเรียนในคณะที่เราอยากเรียน ก็คือตอนนั้นตั้งเป้าไว้ว่าแบบว่า นิเทศศาสตร์ chulalongkorn เนี่ยมันเป็นมหาลัยที่แบบดีมากเลิศมากอันดับหนึ่งเราต้องเข้าให้ได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบ เดี๋ยวเราค่อยไปคิดละกันว่าหลังจากเราเรียนจบที่นิเทศจุฬาแล้วเราจะทำอะไรต่อแต่คือตอนนั้นคือมองภาพไม่ออกว่าเราจะทำอะไร get ป่ะคือมองเป้าหมายของเราคือเคกูจะต้องสอบเข้าที่นี่ให้ได้แล้วเดี๋ยวว่ากันอะไรเงี้ยพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่า มันก็ดีแล้วมันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกับที่คิดไว้ 100% อะไรเงี้ยคือข้อดีมันเยอะมากเว้ยทุกคนอย่างที่บุมเคยแบบทำคลิปวิดีโอแยกไปเกี่ยวกับจุฬาใช่ไหมว่าแบบมันมีทั้ง connection มันมีทั้งการได้ฝึกการทำงานจริงอะไรอย่างเงี้ยคือข้อดีเยอะข้อดีเยอะมากๆแล้วก็บุคลากรเองหรือว่าเพื่อนๆอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่มีความสามารถทางนั้นอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ข้อเสียมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะ จุฬามัน ไม่แน่ใจว่าสามารถใช้คำว่าจุฬาได้ไหมหรือว่ามหาลัยในประเทศไทยอ่ะมันไม่ได้เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับเด็กในไทยขนาดนั้นหลายๆครั้งอ่ะนะนักเรียนต้องเป็นคนที่แบบว่าช่วยเหลือตัวเองมากแต่ว่า จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกแต่หมายถึงว่าแบบว่าอย่างสิทธิพิเศษอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบที่จุฬาสามารถ provide ให้กับนิสิตได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีเท่าที่ควรอย่างเช่นบูมเรียนภาควิชาสื่อสารการแสดงเงี้ยใช่ปะลงละครเวทีอย่างเงี้ยของนิเทศก็ไม่มีอะไรเงี้ยจะใช้ที่ไหนหรือว่าบางครั้งเราจะไปยืมสถานที่เนี่ยตอนนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นของ thesis บูมอะคือมันไม่มีที่ที่จะสามารถแสดงละครเวทีได้เว้ยแล้วเราก็ไปแบบตะเวนหาที่ว่าแบบว่าเราจะเช่าตรงนี้ดีไหมเช่าตรงนู้นดีไหมแล้วค่าที่ที่จุฬาแบบให้มาคือมันแพงแบบนิสิตไม่สามารถใช้เงินตัวเองซื้อได้หรือว่าเช่าได้เลยอะทุกคนตรงเนี้ยมันไม่ได้ provide ให้เด็กๆได้รับการเรียนรู้ที่มัน 100% คุณอยากเรียนปุ๊บอ่ะเช่าไปเลยลองดูอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อะไรเงี้ยใช่ปะแล้วก็มีหลายๆอย่างที่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเขา provide ให้เด็กได้มากกว่านี้แบบจัดกิจกรรมอะไรต่างๆที่มันเป็นเหมือนแบบส่งเสริมพัฒนาการการ creativity อะไรเงี้ยเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็น่าจะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีมันเป็นเหมือนแบบอ่ะคุณเรียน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 จบซึ่งเหมือนตอนที่บูมไป work ที่อเมริกาตอนนั้นอะแบบว่าเราจะเข้า museum อย่างเงี้ยเราก็ได้ลดราคาหรือว่าดูละครอะไรเงี้ยมันก็จะมีสิทธิพิเศษสำหรับนิสิตอะ get ป่ะมันก็จะได้ลดนู่นลดนี่อะไรเงี้ยบูมเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะมันไม่ใช่ไม่ดีนะแต่มันได้อีกว่ะแบบถึงว่าในการที่จะ support เด็กได้มากกว่านี้ให้เด็กได้แบบว่าโอเคในเมื่อคุณเป็นนิสิตปุ๊บคุณจะได้รับส่วนลดอันนู้นอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ยคือตอนนี้มันเหมือนแบบ มันมีนะแต่มันน้อยไปหน่อยไหมอะไรเงี้ยกับการที่เราจะพัฒนาตัวเองให้ก้าวทันโลกซึ่งตัวแบบมหาลัยบูมเองอะนะบูมรู้สึกว่ามันมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆแต่มันเป็นการพัฒนาที่แบบค่อนข้างที่จะช้าทุกคนมันเหมือนแบบว่า พัฒนาไปอย่างช้าๆเรารักสันติภาพประมาณนั้นหรือเปล่าก็มีทั้งข้อดีกับข้อไม่ดีอะไรเงี้ยข้อดีก็คืออาจจะทำให้ มัน stable หรอ มันมีความแบบ เออ ก็ไม่รู้อ่ะ ก็ดีมั้งอะไรเงี้ย แบบว่ามันก็ไม่ได้แบบทำให้เราเหนื่อยจนเกินไป แต่ด้วยสิ่งที่บูมมองเห็นก็คือบุคลากรเอยหรือว่านิสิตเองอ่ะ มันเก่งกันมากอ่ะทุกคนแบบครูในคณะบูมก็เก่งแบบ หลายๆคนก็เก่งกันแบบเก่งมากอะทุกคนแบบตัวท็อปของประเทศอะไรเงี้ยบูมรู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเขาอยากจะลงแรงแล้วทำให้แบบหูยเป็นมหาลัยที่ดีมากๆเงี้ยมันทำได้ไงก็เลยรู้สึกว่าน่าเสียดายจังในทางที่เรามีทรัพยากรแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนทำไมมันถึงไม่ได้พัฒนาไปเร็วจังเลยอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบว่ามันช้าไปหมดเลยแบบกว่าจะยื่นเรื่องกว่าจะทำเอกสารอะไรเงี้ยมันถึงแบบนี่น่ะหรอแบบมหาลัยที่เราแบบพยายามจะสอบเข้าที่สุดอันนี้คือดีที่สุดแล้วใช่ไหมหรือว่าแบบว่า ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่บูมพูดมามันก็จะมาโยงกับการเรียนต่อเว้ยว่าแบบว่าอ่ะสรุปแล้วที่จะไปเรียนต่อเนี่ยบูมอยากได้อะไรจากการเรียนต่อใช่ปะคือ1อยากได้ระบบความคิดว่าแบบต่างประเทศเนี่ยเขาทำยังไงเขาพัฒนาอะไรกันไปแล้วบ้างหรือแบบอยากรู้ว่าแบบว่าจริงๆแล้วแบบว่าbenefit ของการเรียนต่อการได้รับสังคมใหม่ๆหรือแบบอะไรต่างๆมันค่อนข้างที่จะเยอะและบูมรู้สึกว่ามันน่าจะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แบบหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยใช่บูมก็รู้สึกว่าการเรียนต่อที่ต่างประเทศอะน่าจะเป็น choice ที่ดีนะถ้าสมมติเราพร้อมแล้วแล้วก็อย่างที่2ใช่ปะก็คือเราไม่รู้ไงเพราะตอนเนี้ยบูมยังไม่เคยไปเรียนที่ต่างประเทศเลยเข้าใจปะแบบจริงๆแล้วที่เราด่าจุฬาหรือด่าประเทศไทยไปตั้งเยอะแยะเนี่ยหรือจริงๆแล้วเราอาจจะชอบเพราะว่าเราก็ nature เป็นคนไทยแบบเราก็ไม่รู้ว่าแบบในอนาคตในการทำงานจริงๆอะเราอยากทำงานที่ไทยหรือว่าเราอยากทำงานที่ต่างประเทศกันแน่เราด่าไปเยอะขนาดเนี้ยแบบจริงๆแล้วอะเราเองนั่นแหละที่ชอบความชิลชอบความแบบสบายๆชอบความ easy going ของคนไทยอะไรเงี้ยพอเราทำงานจริงอะเราอาจจะอยากกลับมาอยู่ที่ไทยก็ได้บูมก็เลยคิดว่าการที่เราไปเรียนต่อมันน่าจะเป็น choice ที่ดีกับการที่เราจะได้ explore ว่าในอนาคตเราอยากทำงานที่ไทยหรือว่าเมืองนอกด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าบูมคิดว่าบูมจะไม่ไปเรียนต่อถ้าเป็นป.โทอะภายในแบบเรียนจบแล้วไปเลยอะไรเงี้ยบูมรู้สึกว่ามันเร็วไปหน่อยอะไรเงี้ยบูมน่าจะรอประมาณสัก2ปีถึง3ปีพอเราจะไปเรียนต่อปุ๊บเราก็ต้องรู้อย่างแน่ชัดว่าแบบเราอยากลงลึกไปในสายทางไหนอะไรเงี้ยบูมก็ไม่แน่ใจว่าแบบว่าบูมอยากไปเรียนแบบการแสดง 100% ไหมหรือว่าบูมอยากเรียนแบบ MBA มากกว่าเพื่อทำธุรกิจในอนาคตอะไรเงี้ยบูมก็อยากที่จะ explore ตัวเองใน2ปีนี้ก่อนหลังจากเรียนจบให้เราแน่ใจจริงๆว่าการเรียนต่อของเรามันจะส่งผลดีต่อตัวเราในอนาคตแน่ๆไม่ใช่แบบเรียนไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่2ก็คือถ้าเราทำงานในอุตสาหกรรมนั้นๆแล้วอย่างเช่น บูมทำงานใน ละครเวทีอย่างเงี้ยแล้วบูมเจอปัญหาอะไรที่บูมแบบยังแก้ไม่ได้อะไรเงี้ย get ใช่ปะบูมก็สามารถไปถามเขาในคลาสของป.โทบูมได้ get ปะหมายถึงว่าแบบเรายังพอมีอะไรบางอย่างที่ไป catch up กับเขาทันอะไม่ใช่แบบโอเคเราไปเรียนเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าไม่ได้เจอปัญหาในการทำงานจริงอะไรเงี้ยมันก็ได้ฝึกน้อยกว่ากับการที่เราได้เรียนรู้มาแล้วแล้วเราเจอสิ่งที่มันเป็นปัญหาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราค่อยไป ไป develop ต่อใน master degree อะไรเงี้ยบูมว่ามันก็น่าจะดี แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือบูมจะได้พัฒนาทักษะภาษาก่อน เพราะว่าแบบเออถ้าเราไปเรียนต่อเลยเงี้ยมันก็เสี่ยวนะทุกคนคือแบบแค่ภาษาไทยอ่ะมันก็ยากมากแล้ว แล้วคือแบบภาษาอังกฤษอ่ะแบบโอ๊ยมันก็ไม่ใช่คำพูดที่เราแบบพูดกันในชีวิตประจำวัน การพูดภาษาอังกฤษแบบการทำงานหรือการเรียนต่ออะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะใช้ภาษาที่เป็นการทำงานนั้นจริง ๆ อะไรเงี้ยซึ่งบูมรู้สึกว่าบูมก็แอบอยากที่จะลองศึกษาต่อเรื่องภาษาก่อน คือนั่นแหละทุกคนแบบสิ่งที่เจอเองอะก็คือแบบว่าเราจะต้องคิดเป็นภาษาไทย แล้วก็ตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยมันก็เลยยากต่อการที่เราจะแบบสื่อสารภาษาอังกฤษแบบคล่องๆ แต่ว่าบูมไปเจอแอปแอปหนึ่งมาก็คือแอป ELSA Speak เป็นแอปที่พี่ลูกกอล์ฟแนะนำบูมก็เลยลองโหลดมาใช้แล้วก็ลองใช้ตัว free version แล้วพอดีมาก คือทุกคน ELSA Speak ติดต่อเข้ามา Oh my god, thank you so much ELSA Speak เขาติดต่อเข้ามาให้บูมลองใช้ตัว Premium ฟรีใช่ปะคือถ้าพูดง่ายๆเลยแอปเนี้ยจะเป็น AI สอนภาษาอังกฤษที่จะแบบคอยคุยกับเรา 24 ชั่วโมง เรามีคำถามอะไรเราก็สามารถถามมันได้ตลอดเวลา
Hey, Chigabooms. What would you like to work on today?
เหมือนเรามีติวเตอร์ที่ทำให้เราฝึกพูด ฝึกสื่อสารภาษาอังกฤษเนี่ย 24 ชั่วโมงเลย ซึ่ง AI เนี่ยเขาก็จะดูความสนใจแล้วก็ระดับภาษาที่เรามีอยู่มาปรับใช้ให้เข้ากับการเรียนของเรามากที่สุด ตามพอยที่บูมบอกไปก่อนหน้านี้คือบูมอยากฝึกพูดภาษาอังกฤษให้มันคล่องให้มันสื่อสารจริงในชีวิตประจำวันใช่อะไรเงี้ยแบบ flow ไปเลยในการทำงานจริงด้วย คือบางครั้งเราจะรู้สึกว่าแบบเออเราคิดคำไม่ออกที่มันเป็นคำยากๆอะไรอย่างเงี้ยในการทำงานนะแต่ในแอป ELSA Speak เนี่ยเขาจะมีจำลองสถานการณ์แบบ role play ให้เราลองฝึกพูดอะไรเงี้ยใช่ไหมแบบสัมภาษณ์งานคุยกับลูกค้าต่างชาติหรือว่าแบบเฮ้ยเล่นคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน ซึ่งตัวแอปอะเขาจะเป็นเหมือน role play พอจบ role play ปุ๊บอะ
Roleplay completed. Well done. We are computing your feedback.
เขาก็จะให้ feedback เช็คการออกเสียง ก็จะคอยปรับแก้ให้เราเป็นแบบ real time feedback ได้เลย แล้วเขาก็จะมีฟีเจอร์ที่เป็นประโยชน์มากก็คือ speech analyzer คือวิเคราะห์การออกเสียง ซึ่งใน ELSA Speak ที่เป็นพรีเมียมเนี่ยเขาก็จะมีคอร์สออนไลน์สำหรับเตรียมสอบภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งร่วมมือกับตัว Oxford University ในการแบบผลิตออกมา อ่ะสรุป ELSA Speak เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการฝึกพูดภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่รู้จะไปฝึกกับใคร Being honest ราคาเต็มของ ELSA Speak เนี่ยราคาค่อนข้างแพง ซึ่งบูมรู้สึกว่าถ้าเป็นคำแนะนำของบูมเองนะในการที่เราจะสมัครแอปเนี้ยคือเราต้องใช้ คือหมายถึงว่าพอเรามี tool ในการฝึกภาษาแล้วอะยังไงเราก็ต้องเป็นคนเรียน เราก็ต้องแบบเปิดแอปขึ้นมาเรียนอะ get ปะถ้าสมมติเราเรียนทุกวันอะมันก็จะเห็นผลเว้ยทุกคนหมายถึงว่าแบบการฝึกภาษาอังกฤษมันไม่ใช่แบบว่าโอเค เราฝึกวันเดียวปุ๊บ oh my god speak English fluent เลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ คือเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ ทุกๆวันอะไรเงี้ยซึ่งมุมรู้สึกว่าถ้าเราใช้ทุกวันมันก็จะคุ้ม ซึ่งตัวแอป ELSA Speak เนี่ยมันก็เป็นรายปีอยู่แล้ว ถ้าใครซื้อก็อ่ะใช้ไปเลยทั้งปีก็ได้ ถ้าใครใช้แล้วชอบเนี่ยทางแบรนด์เขาก็มีส่วนลดมาให้เลย ก็คือใช้โค้ด BOOM BOOM ลดไปเลย 50%ทุกคน ลดกดไปที่ description box หรือว่า comment pin แล้วก็สมัครได้เลยนะจ๊ะ Thank you so much elsaspeak อ่ะกลับมาต่อประเด็นสุดท้ายก็คือการทำงานในประเทศไทยหลังจากเราเรียนจบเนี่ยเราสามารถไปต่อได้ไหมหรือว่าประเทศไทยมันแบบจบแล้วสำหรับมุมมองของบูมที่เป็น Gen Z คือบูมก็ไม่ได้รอบรู้ทุกเรื่องแต่ว่าอันนี้ก็คือมุมมองของบูมที่บูมเจอและบูมอยู่ในเมืองมาตลอดคือตอนนี้บูมก็อยู่ที่บรรทัดทองอะทุกคนแล้วบูมก็รู้สึกว่าบูมน่าจะมีไอเดียอะไรบางอย่างที่สามารถแชร์กับทุกคนได้แบบมาคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะทุกคนแบบเรื่องเนี่ยการเรียนต่อเพราะบูมก็ lost เหมือนกันในการทำงานของแต่ละอาชีพอะไรเงี้ยมันก็น่าจะทำได้อยู่แล้วแหละหมายถึงว่าถ้าคุณอยากทำในประเทศไทยแต่ว่าถ้าพูดตามความเป็นจริงอะรายได้เราจะต้องมีเท่าไหร่ในการที่เราจะต้องรอดไปกับประเทศนี้ในศูนย์กลางกรุงเทพแห่งนี้อะไรเงี้ยใช่ปะสมมุติว่าเรามีเงินเดือนแบบเก่งมากเงินเดือนเดือนละ 30,000 บาทใช่ปะอ่ะโหแบบเรียนจบมึงได้ 30,000 เลยเก่งมาก very good แล้วเราจะต้องจ่ายค่าหอแบบสมมติบูมจ่ายค่าหอที่อยู่ตรงบรรทัดทองแบบใจกลางเมืองอะไรเงี้ย 13,000 รวมค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆแล้วเราก็มีค่ากิน เอาง่ายๆเลยค่ากินมื้อละ100มื้อละ100แบบว่า 9,000 บาทต่อเดือนเพราะเรามี3มื้อ30วันใช่ปะ 9,000 บาทคราวเนี้ยคือ 22,000 แหละถ้าราคาประมาณนี้ถูกปะแบบถ้าเราอยู่ตรงนี้เลยแบบสะดวกสบายอะเก็ตปะแล้วก็มีค่าจิปาถะ สังสรรค์ฟุ่มเฟือยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ รวมๆกันไปคือบูมรู้สึกว่า กูต้องมีเงินเดือนละเท่าไหร่วะ 30,000 อะก็เป็นตัวเลขที่แบบไม่ได้น้อยสำหรับคนที่เริ่มทำงานใหม่อะเก็ตปะมันก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยแล้วจริงๆแล้วเราต้องการเงินเดือนกี่บาทกันแน่วะในการที่เราจะใช้ชีวิตต่อไป ในประเทศนี้ได้โดยที่เราแบบโอ้โหเราจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ยากมากเลยอะทุกคนบูมคิดแทนทุกคนเลยนะแบบคนที่ดูช่องบูมอยู่บูมคิดว่าทุกคนน่าจะต้องการรายได้เดือนละ 50,000 บาทเป็นอย่างต่ำแต่บูมไม่รู้นะอันนี้ว่าอาจจะคิดไปเองว่าแบบว่าเอ้ยมันแบบทุกคนอยากได้เลขประมาณนี้อะไรเงี้ยเฮ้ยถ้าสมมติอยากได้ 50,000 บาทจริงๆอะคือน่าคิดนะว่าเราจะต้องทำงานถึงกี่เดือนหรือว่าเราจะต้องทำกี่งานใน1เดือนอะเก็ตป่ะหมายถึงว่าเราอาจจะต้องทำงานหลักไปด้วย1อันแล้วก็ทำงานเสริมไปด้วยอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเพื่อให้ได้แบบรายได้ 50,000 บาทต่อเดือนนึงที่เราแบบใช้จ่ายได้แบบเฮ้ยสบายหรือแบบเลิศอะเราเป็นตัวแม่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเทียบกับประเทศอื่น let's say เลยนะ work and travel อย่างเงี้ยคือเราไปทำงาน <laughs> คือผมไม่รู้นะมันเปรียบเทียบได้หรือเปล่าแต่ทำงานที่อเมริกาหรือว่าออสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเราไปทำงานแบบที่ไม่ต้องอาศัยทักษะที่เป็นแบบ skill ที่เราเรียนมาขนาดนั้นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเหมือนแบบว่าใช้แรงมากกว่าอะไรเงี้ยแบบทุกคนง่ายๆเลยอะแบบเพื่อนบูมทำงาน work เดือนหนึ่งอะคือได้เป็นแสนอะ get ปะแบบมันเปรียบเทียบกันไม่ได้แบบ exactly 100% หรอกว่าแบบว่าอะมึงไปทำอันนี้เลยดีกว่าได้เป็นแสนเลยอะไรเงี้ยมันก็พูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก get ป่ะหมายถึงว่าไอ้100,000นั้นที่เขาได้มามันก็เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยมากด้วยอะไรเงี้ยแต่แบบหมายถึงว่า เข้าใจใช่ปะ นั่นแหละมันก็น่าคิดอะ100,000ในไทยอย่างเงี้ยแบบมึงเป็น senior แล้วเป็นผู้บริหารแล้ว get ป่ะแบบหมายถึงแบบโหยอะไรเงี้ยนอกจากเราจะทำธุรกิจเองหรือว่าเราจะเป็นฟรีแลนซ์ต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แน่นอนเหมือนกับต่างประเทศซึ่งบูมรู้สึกว่ามันน่าคิดมากว่าแบบจริงๆแล้วอะเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตอะไรเงี้ยนั่นแหละทุกคนอันนี้ก็คือมุมมองของบูมที่บูมมองต่อไปซึ่งอ่ะสรุปตอนนี้ก็คือขอเรียนให้จบก่อนอีก2เดือนตอนนี้ทำ thesis แบบโอ๊ยเครียดมากทุกคนงานมันเหนื่อยมากเลยอะเดี๋ยวเรียนจบ thesis ปุ๊บก็เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันตอนถึงเวลาที่มันเรียนจบแล้วจริงๆอะเราอาจจะไม่ได้มีแนวคิดแบบนี้แล้วก็ได้อะไรเงี้ยทุกคนคืออันนี้ทุกอย่างที่บูมพูดไปอะมันคือความคิดเห็นของบูมส่วนตัวบูมไม่รู้นะว่าทุกคนคิดเห็นยังไงหรือแบบอะไรอะแชร์กันได้หมดเลยแต่ว่าอย่าด่ากูเยอะ <laughs> คือบางอันบูมก็เป็นแบบบูมก็คิดเองอะบูมมาแชร์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยบางอันมันก็ไม่ถูกหรอก get ปะก็มาแชร์กันอะทุกคนเราเป็นแบบ Gen Z เหมือนกันเราก็อยากรู้ว่าแบบว่าแต่ละคนมีความคิดยังไงอะไรเงี้ยในการที่เราจะพัฒนาชีวิตต่อไปอ่ะ ก็ฝาก thesis ตัวเองเดือนพฤษภาเดี๋ยวมันจะมี thesis ละครเวทีของบูมนะก็ฝากติดตามด้วย Illegally Cliché ไปดูกันได้เจอกันบ๊ายบาย